สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะคะ วันนี้ก็มีนัดกับคุณหมอนะคะ จะไปเอ่อทำหน้านิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็คือริ้วรอยแน่นมากหน้าผากหน้าเผกก็คือแบบเยอะจัดนะคะ ก็จะไปคลินิกใหม่นะคะ ของคุณหมออ้องด้วยนะคะ เป็น Doctor Tony คลินิกเนี่ยที่ว่าเคยไปฉีดหน้ามานะคะ แล้วก็ค่อนข้างชอบด้วยนะ วันนี้ก็เลยจะแวะไปทำที่นี่แหละ เดี๋ยวยังไงไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็แวะไปดูเป็นคลินิกใหม่เลยว่าจะเลิศอลังการขนาดไหนนะคะ ทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ก็ซื้อหมูปิ้งนะคะร้านตรงเนี้ยเมื่อกี้มองเห็นก็เลยแบบว่าอาแวะไปซื้อก่อนก่อนที่จะแบบไปคลินิก คือมันมีแบบว่าหมูปิ้งแบบว่ามีมันกับไม่มีมันนะพอเงยหน้าดูราคาปุ๊บก็คือมีมันถูกกว่า ถ้าไม่มีมันเลยก็คือสิบห้าบาท ถ้ามีมันก็คือสิบสองบาทเฮ้ยหมูปิ้งมันจะต้องมีราคาแยกการมีมันกับการไม่มีมันแล้วอะทุกคน อันนี้ อือหือมันไม่มีมันเลยอันนี้คือเนื้อล้วนเอออร่อยอะ แต่ว่าอันที่มีมันนี่คือมันแทรกเยอะขนาดไหนอะถึงได้แพงกว่าเอ้ยถึงได้ถูกกว่าพูดผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโต๊ะเลือดขอโทษค่ะ <laughs> นี่จริงๆอันที่มันมีมันอร่อยกว่าและถูกกว่าด้วยคือ จริง ๆ ไม่ได้ต่างกันมาก อันนี้แข็งกว่าด้วยทุกคน หนักนะอืมโอเคเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวไปคลินิกแล้วค่ะ นี่นะคะเดินมาจากปากซอยนิดนึงนะคะ ก็จะมาเห็นตรงนี้เลยนะคะ Doctor Tony Medical Center นะคะ ซึ่งก็แบบตึกมินิมอลไฮโซหรูหรามาก เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนกัน
ปีหนึ่งแล้วเนาะใช่ไหมครับที่ไม่ได้ฉีด Botox เนาะไหนดูอีกทีนะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ฉีดนาน ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไง เลิกคิ้วสิครับชัดมากเลยนะครับ ขมวดคิ้วนะครับอืมมาเต็มหยีตานะครับโอเค ได้เลย
หางตามีไหมคะ
ก็ มีครับเนี่ยชัดอยู่ชัดอยู่ครับก็เดี๋ยววันนี้ฉีดก็เดี๋ยวเราจะฉีดข้างหนึ่ง ก่อนเนาะจะได้ทำเทียบให้ดูชัดๆเลยว่าเออ
ดูว่ามันเป็นยังไง
ข้างที่ฉีดกับข้างที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยมันต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่แบบอาจจะสนใจ Botox อยู่จะได้เห็นผลไปแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉีดเพิ่มให้ครับ
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็คลีนหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวรอคุณหมอมาฉีด ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำหน้าปกติมันก็ขึ้นขึ้นริ้วรอยแล้ว ถ้าเกิดเลิกคิ้วก็โอ้โห อ่ะคุณหมอมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะฉีดครึ่งเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ลองดูว่าจะเป็นยังไง
ไปนะครับ อันนี้เป็นเครื่องส่องเส้นเลือดนะครับ
หลับตานิดนึง
จะได้ไม่มีรอยเขียวนะครับ เห็นไหมสังเกตดูเนาะไม่มีรอยช้ำเลย
ดูไม่รู้ว่าไปทำอะไรมา
เนี่ยตุ่มหนึ่งสองสามประมาณครึ่งชั่วโมงก็หายไปครับ เลิกคิ้วครับ คลายครับเลิกทีนะครับ คลายครับ โอเค เลิกคิ้วครับ คลายครับนิดนึงนะครับ ขมวดครับโอเคคลายครับนิดนึงนะครับ โอเคแค่นี้ก่อน
โอเคค่ะ
เราเจอกันอีกทีพุธหน้า
เจ็ดวันเรามาดูผลกันว่า จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะออกมาจากคลินิกเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินต่อนะคะตอนนี้ก็คือออกมาแล้วแบบหน้าดูเหมือนไม่ได้ไปทำอะไรมาเลยนะคะก็ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเออเห็นผลแล้วเป็นยังไงนะคะหิวแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันตรงนี้จะรู้สึกจะมีสุกี้แต่ว่าจริงๆเป็นฉีด Botox มามันไม่ควรกินสุกี้ป่ะถ้าสมมติว่าแบบมันไม่ได้ผลเนี่ยคุณหมอตีแน่เลย ทุกคนตอนนี้นะคะก็เดินมาเรื่อยๆนะคะเราค้นพบอาหารแล้วนะคะแดดจะแรงนิดนึงนะคะก็คือสุกี้บุฟเฟ่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทของสุกี้ตีน้อยจังได้ยินชื่อมาหลายทีแล้วยังไม่เคยกินสักทีตอนนี้อยู่มีโอกาสแล้วใกล้ๆแล้วอ่ะ ชิมกันจ้า หืมน้ำจิ้มเด็ดมาก จะบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือแบบว่าที่สุด น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบพีคมากเหมือนนั่งกินอยู่ริมทะเลเหมือนไปกินร้านซีฟู้ดดีๆน้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีมากน้ำจิ้มปกติก็คือจะมีความหวานนะคะแต่ว่ามันมีพวกน้ำมะนาว มีมะนาวให้ใส่มันก็เลยแบบเออเปรี้ยวขึ้นแล้วก็ถือว่าโอเคมากสำหรับคนที่แบบว่าชอบกินรสจัดๆอะไรเงี้ยก็แบบมีให้ปรุงดีมากคุ้มค่าสุดๆอะค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่ Doctor Tony Medical Center นะคะก็ครบเจ็ดวันแล้วนะคะที่ถ่ายไปต้นคลิปเนาะตอนนี้ก็คือมาดูเจ็ดวันแล้วหลังจากที่ฉีด Botox ไปนะคะก็มีความหน้าเรียบครึ่งหนึ่งเนี่ย ดูดิหน้าผากมีความเหลือครึ่งหนึ่งอะ ทุกคน Amazing มากคือนั่นแหละถ้าใครไม่เคยฉีด Botox ต้องลองนะคะเพราะว่าฉีดจะหยุดไม่ได้เลยนะคะมันเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือฉีดไปครึ่งหนึ่งเนาะในคลิปเนาะก็เดี๋ยววันนี้มาฉีดให้ครบนะคะทั้งสองข้างค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะตอนนี้ฉีดเสร็จเรียบร้อยสองข้างแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าฉีด ทางหน้าเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงนะคะก็หลังฉีดจะมีแบบรอยเลือดซึมเล็กน้อยเดี๋ยวสักพักสักแบบชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยก็หายเรียบร้อยนะคะ อ่ะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆนะคะตอนนี้นะคะหน้าผากก็เรียบเนียนทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็ ไม่ได้มีการแข็งจนเกินไปนะคะมีการขยับได้ปกติมากๆนะคะซึ่งก็เป็นข้อดีมากๆสำหรับ การฉีด Botox เพราะว่ามันจะยังได้แสดงสีหน้าหรืออะไรอย่างนี้ยังดีอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถบอกคุณหมอได้นะ ถ้าบางคนอยากได้แบบแน่นเป๊ะไปเลยจริงๆแบบ แบบมันแข็งอยู่อย่างนี้เลยก็ทำได้นะคะ แต่ว่าก็คุณหมอก็จะแนะนำว่าเอ่ออะไรยังไงเหมาะกับเราด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้วาไม่ได้แบบ fix ไปคุณหมอก็แบบเอาแบบเท่าที่แบบดูสวยดูธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็หลังจากที่หน้าผากก็ไม่ได้มีริ้วรอยแบบอยู่เฉยๆไม่มีริ้วรอยเหมือนเดิมแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ยังขยับได้แบบนิดนึงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าแบบ happy นะคะ เพราะว่าเออปกติอะบางทีการถ่ายถ่ายงานหรืออะไรก็ตามก็จะยังมีการ retouch ออกนิดนึง เพราะว่าน่ากลัวมากไม่ได้ไม่ได้ฉีดมานานนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ต้อง retouch แล้วนะคะ ซึ่งก็ออกมาโอเคมากๆเลยนะคะ ซึ่งเอ่อตรงหางตาเนี่ยปกติว่าก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ก็หายไปเลยนะ ก็มีความแบบลดอายุมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบมีริ้วรอยแล้วไม่กล้าฉีดนี่คือแนะนำจริงๆนะคะสำหรับ Botox นะคะ เป็นสิ่งแรกๆที่ควรทำเลยจริงๆนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถไปฉีด Botox นะคะ ได้ที่คลินิกที่ท่านรู้สึกว่าไว้ใจหรือว่าอะไรยังไงได้เลยนะคะ มันมีหลายที่ระหว่างอาจจะไม่สามารถจะแนะนำได้ถ้าวาไม่ได้เคยไปฉีดนะคะ แต่ว่าที่ Doctor Tony คลินิกที่วาไปฉีดเนี่ย วาไปฉีดมาบ่อยมากๆแล้วคุณหมอฉีดให้หลายครั้งดีทุกครั้งเลยนะคะ ก็ใช้ของอเมริกานะคะ ก็จะทำให้แบบมันอยู่ได้นาน แล้วก็ไม่แบบมีการกระจายตัวที่แบบผิดปกติอะไรต่างๆด้วยนะคะเท่าที่วาฉีดมาหลายยี่ห้อวาชอบของอเมริกาที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดมากับคุณหมอหลายๆท่าน หรืออะไรยังไงได้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน แต่ว่าคุณหมอต้องที่ Doctor Tony คลินิกก็คือได้ผลลัพธ์ที่ดีทุกครั้งเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็แนะนำที่นี่สำหรับใครที่สะดวกนะคะ อยู่ติดกับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์เลย คือเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ปุ๊บมันจะมีซอยอยู่ข้างๆอ่ะ ซึ่งซอยนั้นก็เข้าไปนิดนึงก็จะมีตึกที่โดดเด่นเป็นสง่ามากๆนะคะ เป็น Doctor Tony คลินิกทั้งตึกเลยนะคะ ซึ่งก็ถ้าเดินทะลุจากเซ็นทรัลอีสต์วิลล์มาก็คือได้นิดเดียวเองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ